สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออก <laughs> นะครับ ก็โหออกเลขแบบสุดยอดจริงๆนะครับ ก็คือว่าตัวเลขเนี่ย เลขเก้าเป็นเป็นเลขหกนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะนะครับ ท่านใดที่เป็นสายแบบรัฐบาลนะครับ ก็เออไม่ต้องเสียใจไปครับ ยังมีวันที่สิบหกนะครับ ให้เราแก้มือ ให้เราเกรงเลขนะครับ ให้เราวิเคราะห์เลขกันนะครับ มานะครับ วันที่สองจะมีอะไรเอ่ยนะครับ วันที่สองก็จะเป็นวันพุธสำหรับลาวพัฒนานะครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย โอ้โห ตอนนี้นะครับน้องบูมก็เข้ามาสองงวดติดแล้วตบมือหน่อย <laughs> นะครับผม อ่ะ นะครับ เออ เดี๋ยวผมขอ ถ้าอย่างนั้นแล้วผมขอว่าผลนั้นเก่าก่อนเลยนะ นะครับ เอาตีแบบออกอย่างนี้นะ เนี่ยฮะที่ผมวิเคราะห์ไปให้นะ ก็คือว่า รัฐบาลออกหนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์ใช่ไหมนะครับ ก็คือหลักร้อยเนี่ยมาเห็นไหมมาตรงๆนะ ก็ยินดีกันด้วย <laughs> ถ้าใครนำหลักร้อยไป เอ่อ ไปเล่นนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ออมสินนะครับ ขอพูดหน่อย ออมสินเนี่ยสี่ห้าเจ็ดนะ สี่ห้าเจ็ดแปดห้า คือห้าเจ็ดถามว่าทำไมผมถึงไม่มีรู้ไหม เพราะท่านผู้ชมอาจจะเห็นเจ็ดกับห้า คือห้าเจ็ดออกงวดที่แล้วก็ออกสี่ห้าเจ็ด <laughs> งวดนี้ออกสี่ห้าเจ็ดเหมือนกัน แต่ก็มี เอ้ยแปดห้านะ วันนี้ก็จะมาห้าแปดนะครับ แล้วก็มาเจ็ดเนาะ ก็ยินดีกันด้วยกับพี่ๆที่ติดตามเนาะสำหรับสายออมสินนะครับ แล้วก็สายรัฐบาลสายวิ่งนะฮะ มา ถ้าท่านใดพร้อมแล้วการวิเคราะห์นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆกันเลยนะครับ ก็ นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ยฮะ วันที่สองนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ วันใหม่ๆกันแล้วนะครับ เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า แป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะครับ บางท่านก็เตรียมแผนจะกลับบ้านไปเที่ยวที่ไหนท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ กับครอบครัวเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เด็กๆก็เปิดเทอมกันแล้ว โอ้โห นะครับ รออีกทีก็ปีใหม่มกราเนาะนะครับ อ่ะ มาฮะ ลาวพัฒนานะครับผม นะฮะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนี่ยจะออกรอบเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ นี่ฮะ จากการวิเคราะห์นะ ลาวพัฒนาเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อบอกอันเก่าก่อนนะ แจ้งรายละเอียดกันไปก่อนนะครับ ก็คือว่า งวดนั้นให้หนึ่งสองนะครับ อ่า ก็มาเต็มๆเลย ยินดีด้วยนะ งวดก่อนนู้นนะ นะครับ แล้วก็ งวดล่าสุดให้สามนะครับก็มีเจาะสามหกเนาะ นะครับเขาออกเลยอะ สามเก้า สามหกไหมนะครับผมก็มาสามหกเนาะที่เจาะนะครับก็ใครรู้สามก็เด้งกันไปนะครับยินดีด้วยกับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชม นะครับเรามาต่อกันต่อว่าฮานอยพัฒนานะครับจากการวิเคราะห์วันนี้ผมให้สองนะครับผม นะครับตัวเด่นแรกก็จะเป็นสองแปดนะครับ สองเจ็ดนะครับแล้วก็สองหกนะครับการวิเคราะห์จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ รวมไปถึงสามสามแล้วก็สามเจ็ดนะฮะ นี่ครับห้าตัวนี้ครบไปแล้วนะนะครับดูใกล้ๆนะฮะห้าตัวนะครับแต่ในส่วนของสามตัวเนี่ยหลักร้อยเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนเนาะ หลักร้อยนะครับหลักร้อยเนี่ยผมจะให้สี่นะหลักร้อยนะครับ นะฮะหลักร้อยให้สี่ นะครับพี่ๆบอกว่าโหน้องบูมมาทุกวันเลยเก่งจังขอบคุณครับ <laughs> อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยพูดคุยกับผมผมเหงานะนะครับสี่สองแปดนะครับ สี่สองเจ็ดแล้วก็สี่สองหกนะครับถ้าได้ถ้าท่านใดนำหลักร้อยกับ สองมาเล่นตัวเด่นก็จะเป็นสี่สองนะนะครับสำหรับการวิเคราะห์ลาวพัฒนานะครับโค้งสุดท้ายก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับน้องบูมไว้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะครับ